สบายดีทุกคนมื้อนี้พบกับสองสาวไม้พากินมื้อนี้เป็นวันปีใหม่เนาะเป็นปีใหม่ วันที่หนึ่งเดือนหนึ่งปีสองพันยี่สิบสี่เนาะทุกคนมื้อนี้จะพาไปไหว้พระอยู่ที่พระธาตุโพนเด้อทุกคน ไปทำบุญกันทำบุญปีใหม่เนาะแล้วเจอกันที่พระธาตุโพนเด้อทุกคนไปเข้าไปกับครอบครัวไปหลายๆคน อันนี้ค่ะเมียสามี อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เจอกัน มาแล้ววัดพระธาตุโพน เดี๋ยวจะพาเขาไปชมข้างใน
บรรยากาศ
บรรยากาศ
คนหลายๆเนาะ เนี่ย บางวัดเพิ่นกำลังสร้างอีกอ่าเตา ขยายอัน นี่แหละพี่น้อง เด้เอา เอามาเอาก็ได้
หนึ่งสองสาม ไม่ได้น้ำล้างที
ยังบ่ทันว่า
เอ๊ะอันนี้เป็นวัดพระธาตุโพนทุกคนเป็นวัดดังแล้วก็วัดศักดิ์สิทธิ์เนาะทุกคนเนาะใครอยากมาขอพรมาบามาขออีหยังก็ได้เนาะทุกคนตามใจเรา พระธาตุก็อยู่ด้านพุ่นทุกคน ไปมาพระธาตุเดี๋ยวเราจะไปซื้อดอกไม้ก่อนเนาะเพื่อ ไป
แล้วไม่ได้บันไดแล้ว
จักเฮ็ดหยังบัดนี้
เป็นความเชื่อทุกคนถ้าใครหาดอกไม้ดอกไม้ที่มี ถ้าได้ในหกเนาะปกติจะมีสี่หรือว่าห้าเนาะแต่ถ้าว่าผู้ใดหาได้หกหกกีบเลยนี่ทุกคน แสดงว่าสิมีรถใหญ่ทุกคนหรือว่าได้ในสิ่งที่เราปรารถนาทุกคน
หาได้ไหมจะได้รถใหญ่
หาเบิ่ง
หามาดู
เหลือว่าจะกิน
หือไหนเลยบ่ได้รถใหญ่
หาเบิ่งทุกคน มื้อนั้นอ่า สาวไปมาได้เนาะทุกคนได้หกทุกคน
ใช้ใช้รถใหญ่
ได้ได้ว่าแต่บ่ฮู้ว่าสิได้ตอนใดแต่ว่าได้แน่นอนหั้นนะ
ไปไปไปซื้อดอกไม้กัน
ไปซื้อดอกไม้กันก่อน หาดอกไม้บ่ได้ พัดเอาดอกข้างนำบ่ เอาแต่ดอกดาวเรืองอะไรเนาะ
บรรยากาศพี่น้อง
มาดอกดาวเรือง เอ้ย
อืม ก็เราบ่ได้หัก
ใช่ใช่
มีความหัก
มีความหักเอา
หักไปนานๆหักนิรันดรลูก
สาม หักไปนานๆหักนิรันดรมีดอกหักดอกดาวเฮืองทุกคนเป็นว่าหักไปนานๆหักไป
จอดดาวเฮืองได้ซะ
ดอนหงเฮืองเนาะเจริญหงเฮืองหมายถึงความเจริญรุ่งเรือง
ทั้ง เรื่องทั้งมีความหักรักกัน
ซื้อธูป บูชาธูป ไปไหว้พระธาตุ
จะเข้าไปบูชานี่ทุกคนพระธาตุโพนครั้งแรก บุญหอนหยอดถึงนะทุกคนจากในมานี่
ได้ย่างอันนี้กะ ได้ยังอันนี้
นนนน เบลเบล
หือ ตัวไปเถอะ
ไปทุกคน
มาไหม
หวานเดียว
จึง
ไปไปจุด มันยากมากนะ
บ้านน้อย
จุดมันใหม่ได้ถูกไหม
ก็จุดธูปไปที่เรียบร้อยทุกคน ได้แล้วแล้วก็เวียนเวียนนำบ่
บ่ฮู้
เวียนสามรอบ ได้แล้ว
เวียนก็ได้บ่เวียนก็ได้
จุดกันเลย มาด้วยที่มึงมึงแก้ทุนเท่าไหร่ เฮียงเฮียงค้างไว้
นี่ก็นี่ใจ อะไรห้องกล้องกับจ้า
ตอนนี้ก็เขามา ถวายเลยพี่น้องมาบูชาเลย
มายับไปเลย
อาจจะมีคำไหว้นะทุกคนเนาะที่
โอ้ไม่ถูกอย่าง ไปนี่เลยก็
จะต้องไปวางบัตรปะเข้าไป
วัดนะ
เอาวางไว้เลยครับ ไปทุกคนเราก็จะมาตีกลอง จะเด้อถ้าชิมิลูกก็ขอให้ดังนะ
โอ้ย น่าก็โอ้ย
เป็นตาสีดังอยู่เลย
แล้ว
กินนึกแล้วเยอะ
สรุปแล้วสรุปเป็นนะ
เจ็บมือ
บ่ดังทุกคน
เตียว
เดียว
เคยดู
สาธุเด้อขอให้เป็นคนดังชื่อเสียง
ได้ไหมทักษิณ
แผ่นบวกกอง
ตีได้ไหมตี
เนาะดิ
ตี
กะ ไอ้แหละไอ้แหละอัน แจ้งว่าไทยหง ไทยหงให้ได้แจ้งว่า